อะไรครับ
อัปเดตซีรีส์ค่ะ
อัปเดตซีรีส์เหรอครับ
คนรักคนรัก
ก็กลรักรุ่นพี่ใช่ไหมครับ คือด้วยแผนน่ะเราจะเริ่มถ่ายประมาณ มิถุนเอ้ยไม่ใช่มีนาประมาณมีนาหรือเมษาครับแล้วว่าตอนนี้คืบหน้าก็จะมี เราถ่ายแบบ pre แบบอะไรที่มันจะใช้โปรโมทอะไรไปก่อนนะครับเป็นถ่ายแบบ ใช่ครับแล้วก็เริ่มคุยกันเรื่องบทเรื่องอะไรแล้วครับเดี๋ยวจะมีการเวิร์กช็อปในอนาคตด้วยครับ
ส่วนตัวเองมีเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็เตรียมตัวก็ตอนนี้มีแบบบทคร่าวๆที่มาจากนิยายแล้วเราก็เลยลองอ่านดูแล้วครับแล้วก็โคกับนิยายว่า เอ้ยตัวละครมันจะต้องลึกกว่าเดิมที่เป็นซีรีส์ที่มันสั้นก็จะยาวกว่าเดิมแล้วก็ ลองแบบอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจอยู่ครับตอนนี้ ใช่แล้วก็ปรับเปลี่ยนเรื่อง บุคลิกเรื่อง ทรงผมอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มจะแบบหาทรงผมที่มันใช่
อ่า
หรือหาแบบเอ้ยเราควรจะเป็นยังไงแบบมาสามันควรจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
เหมือนตัวละครโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ เหมือน เหมือนเราต้องเข้าใจตัวละครให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าโดยซีรีส์เก่าอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่สั้นนะครับมันก็ยังไม่ลึกแต่ว่าพอมันเป็นซีรีส์ยาวแล้วอ่ะเราต้องเข้าใจบุคลิกเขาให้มากขึ้นนะครับก็เลยต้องแบบ ต้องทำการบ้านเรื่องนี้ใช่ครับ
ต้องคุยกับหยิ่นบ่อยๆไหมไม่ให้ลืมตัวละคร character อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห คุยกัน บ่อยไหม ก็ ทุกวันน่ะแทบทุกวันเลยก็คุยกันจนไม่รู้จะคุยอะไร
คุยในเรื่องส่วนตัวหรือว่าในเรื่องละคร
หมดเลยคุยกันหมดเลยใช่ครับคุยกันทุกอย่าง
จริงๆเรื่องนี้แฟนๆค่อนข้างคาดหวังมากนะเพราะจะเป็นเรื่อง ใหญ่เรื่องแรกของเราใช่
ใช่ครับแล้วผมก็คาดหวังมากเหมือนกัน
อืม
ใช่เราก็จะทำให้มันแบบเต็มที่ที่สุดอะเท่าที่เราทำได้อะครับ
จะปังกว่า
ฮะ
มันจะปังแน่นอนกว่าซีซั่นแรก
ไม่รู้ว่าปังไม่ปังอ่ะผมทำใน part ของผมให้ดีที่สุดไว้ก่อนนะครับว่าผมจะ ไม่รู้ว่ามันปังหรือเปล่าแต่ว่าเราต้องแสดงให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้อะครับ
แฟนๆมี feedback กับเรายังไงบ้างครับกับซีรีส์เรื่องนี้ต้องส่งกำลังใจอะไรอยู่
โอ้โหใช่เขาแบบ ส่งกำลังใจมาเยอะแล้วก็แบบให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ตื่นเต้นตอนเรางานวันเปิดก็คือโอ้โหคนพูดถึงเยอะมากครับแล้วเขาก็จะ แบบมีคอมเมนต์ไอเดียเข้ามาเยอะให้เราแบบเอ้ยจริงๆแล้วมันต้องเป็นคนยังไงต้องเป็นคนยังไงซึ่งเรายินดีมากที่แบบ แบบพูดแบบคอมเมนต์ว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นยังไงทรงผมมันควรจะเป็นยังไง ใช่
มีวิถีพิถันเรื่องทรงผมเป็นพิเศษ
หรือว่าบุคลิก เออใช่เพราะว่าตอนแรกอ่ะตอนทำ teaser บอกว่าเราจะทำอะครับผมไปทำทรงอื่นเพราะว่าเอ้ยผมคิดว่า เอ๊ะตัวละครนี้มันอาจจะเป็นทรงนี้
อ่า
แล้วสรุปมันออกมามันไม่ได้ เท่าไหร่อะครับแล้วก็แฟนคลับก็เลยมาบอกว่าเออจริงๆมันน่าจะดีกว่าผมก็เออก็ใช่ก็น่าจะดีกว่าก็เลยลองปรับดูครับปรับไปเรื่อยๆ
เหมือนมีส่วนร่วมมากขึ้นไหมคะในเวอร์ชันนี้
ใช่ใช่ อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมมากมากขึ้นแล้วก็ยินดีมากที่ทุกคน เสนอไอเดียเข้ามาใช่ก่อนที่จะถ่าย
อืม
ครับ
จบจากซีรีส์แล้วเมื่อกี้บอกว่ามีหนังด้วย
มีหนัง
อืม
ใช่ครับ
แล้วอันนี้คือหนังเรื่องแรกของเราครับ
เรื่องแรกเลยครับแล้วก็ นั่นแหละครับเดี๋ยวจะเริ่มถ่าย เร็วๆนี้เลยครับเร็วๆนี้ครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงเวิร์กช็อป
ยังไม่เวิร์กช็อปเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการเวิร์กช็อปอยู่ครับ
มีแง้มนิดๆได้ไหมว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เอ๊ะไม่รู้จะบอกได้หรือเปล่า
spoil ได้เปล่า
มัน ยังบอกไม่ได้ครับ
อันนี้แบบไปเจอพี่มาเดี่ยวได้ยังไง
ใช่ ไปเจอพี่มาเดี่ยวได้
จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ ผมเค ยเล่นเรื่องหนึ่งกับพี่มาเดี่ยวครับมนทักทรานซิสเตอร์ใช่ก็เป็นซีรีส์เหมือนกันนะครับก็ทำงานด้วยกันตอนนั้นก็รับบทเป็นเด็กแว้นครับ ใช่ใช่ก็นั่นแหละครับ
พี่เขาก็เลยชวนมาเล่นเรื่องนี้
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมครั้งแรก
ก็ครั้งแรกที่ไอ้เนี่ย
ได้เล่นหนัง
หนังใช่ไหมก็ ตื่นเต้นนะครับแต่ว่าไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่าเราก็เคยทำงานร่วมกับเขามาแล้วครับ ก็นั่นแหละก็คลายความตื่นเต้นไปนิดนึงครับ ใช่
คาดหวังยังไงบ้างกับหนังเรื่องแรกของเรา
ก็อยากให้มันดีครับอยากให้มันดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่องไหนผม ก็อยากให้แบบผมไปทำเต็มที่ที่สุดอะอยากให้คนเห็นแล้วมันดูคนดูมีความสุขก็โอเคแล้วครับคาดหวังเท่านี้เลย
ถึงจะอาจจะกลายเป็นพระเอกร้อยล้านวันหนึ่งเออ
ก็อาจจะเป็นนะครับ ไม่รอลุ้นกัน <laughs> ไม่ได้คาดหวังกระดาษนั้นนะครับใช่
ล่าสุดไปไลฟ์โดนหยิ่นจุ๊บมือ
เรื่องปกติ
รู้สึกไงบ้างตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับเพราะว่า มันแบบ มันก็บ่อยแล้วแหละ
อืม
<laughs> ก็
เป็นการเล่นกันครับ
เล่นกันโอ้เล่นกันบ่อยมากครับแบบ เล่นกันหนักด้วย <laughs> หนักกว่านี้เนี่ยฮะ
แฟนๆว่ายังไงบ้างแฟนๆว่ายังไงบ้าง
ก็เขาก็แบบ เขินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฟินอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตัวเราก็ไม่ได้เขินแล้วเนาะ
ก็มีบ้างนิดนึงถ้าเกิดทำต่อสาธารณะอะไรเงี้ย <laughs> ก็ต้องเขินครับ
อืม
ไม่เราชอบแบบมีท่ากอดซุกตัวอะไรอย่างเงี้ยไงจมอกอ่ะ
ครับ ฮะ ทำไมครับ
ไม่เวลาแบบว่าแบบ moment อะไรเงี้ยกอดจมอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็มีบ้างครับมีบ้างครับ
บ้าง
พอกรุบๆเนาะ
ครับพอกรุบ
คือหลังจากนี้แผนงานยาวไปถึงปีใหม่หรือว่าปีหน้าเลยครับ
ๆใช่ใช่ครับ มีก็ยาวไปถึงแบบประมาณต้นปีเลยครับ
ปีใหม่มีแผนทำงานหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยไหม
มีงานครับมีทำงานแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ว่างกี่วันหรือเปล่าว่าจะได้ไปเที่ยวหรือเปล่า
มีงาน บอกแฟนๆเคลียร์คิวรอ
<laughs> ครับครับ แต่ว่าก็ ไม่เป็นไรถ้าไม่เที่ยวก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันอาจจะแบบรถติดอะไรอย่างเงี้ยด้วยคนไปเที่ยวเยอะครับ อืม
โอเค อ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆนิดนึงครับปีใหม่
ก็ปีใหม่ก็ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาแบบจริงๆอ่ะใครวางแผนไว้ ในปีหน้าว่าจะแบบเป็นอะไรก็ขอให้แบบ ได้ตามเป้าหมายที่ตัวเองต้องการนะครับอยากให้ฮึดแล้วก็เปลี่ยนตัวเองในสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ให้มันดีขึ้นไปอีกในสิ่งที่แบบไม่ดีก็ขอให้ปรับเปลี่ยนทิ้งมันไปในปีเก่าแล้วก็เริ่มต้นในปีใหม่ที่ดีแล้วก็ใครที่จะเดินทางไปเที่ยวก็ขอให้ระวัง ระวังไว้แล้วก็อยากให้ทุกคนเดินทางไปเที่ยวแบบปลอดภัยครับมีความสุขมากๆในวันปีใหม่กลับไปหาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับเก็บโมเมนต์ไว้เยอะๆครับ
ไม่แล้วเรามีวางแผนอะไรไว้ในปีหน้าบ้างไหม วางแผนปีหน้า
วางแผน วางแผนปีหน้า
วอของวอ
ก็มีคิดไว้บ้างครับแต่ว่า ไม่กล้าบอกอ่ะกลัวมันจะไม่เกิดขึ้นเนี่ย <laughs> ก็เราก็คิดไว้ว่าเราจะเป็นคนยังไงในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ครับก็มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีอ่ะเราก็พยายามให้มันเป็นคนเป็นตัวของตัวเองที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆใช่ใช่
โอเคค่ะ
โอเคครับ
เสร็จก่อน